สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้จะบอกเพื่อนว่ามันมีเมนูหนึ่งนะครับที่กำลังฮิตกันเลยนะครับ ก็คือข้าวคลุกเกาหลีนั่นเองนะครับ โดยใช้วัตถุดิบต่างๆ จากเซเว่นมาประกอบกันนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับผมหลักๆเลยนะครับ ก็จะมีข้าวนะครับ อันนี้ก็ให้อุ่นเรียบร้อยนะครับ นี่ข้าวนะครับ แล้วก็มี ข้าวโพดนะครับข้าวโพดนะครับ แล้วก็ ซุปกิมจินะครับ นี่นะครับ ไข่ออนเซลไข่ออนเซลไข่ออนเซนนะครับ แล้วก็ น้ำพริกนะครับ เพื่อนๆจะเป็นน้ำพริกอัลมอนด์แซลมอนก็ได้นะครับ น้ำพริกปลาแซลมอนก็ได้แต่ผมชอบกินตัวน้ำพริกกุ้งสวรรค์นะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ได้เลยขาดไม่ได้เลยนะครับ เป็นผักโขมอบชีสนะครับ ผักโขมอบชีสนะครับนี่นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นตัว สาหร่ายแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าของเถ้าแก่น้อยนะครับโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ นี่ผักโขมอบชีสน่ากินมากนะครับพอเราอุ่นแล้วมันก็จะนิ่มๆอย่างนี้นี่ให้เพื่อนๆดูนะ เทลงไปเลย เทลงไปเลยนะครับนี่ ว้าว ดีคือดีบอกเลยว่าดี นะครับ ผักโขมอบชีสต้องมาเจออะไรครับนี่ฮะน้ำพริกครับ น้ำพริกน้ำพริก เราคลุกก่อนนะ นี่ครับก็เมื่อกี้ใส่ไปแล้วไม่พอฮะใส่เพิ่ม นี่ ไปฮะคลุกต่อครับเพื่อนๆต่อไปก็ไข่ออนเซ็นนะครับใส่ไปเลย ปั๊บ แค่นี้ก็น่ากินแล้วอ่ะ ก็ ชุย โอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้นใครเป็นคนคิดเมนูนี้สุดยอดเลย <laughs> จริงๆแล้วตรงนี้ครับก็คือเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าเรา คิดว่าใส่ข้าวโพดเพิ่มมันน่าจะอร่อยขึ้นนะครับเราก็เลยเอาข้าวโพดใส่ไปด้วย นี่ ป๊าบ เข้าไป ก็คลุกต่อครับเพื่อนๆ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองมากินดูว่าอร่อยไหมนะครับนี่ก็วิธีกินก็ไม่มีอะไรมากครับก็สาหร่ายนี่ฮะ เถ้าแก่น้อยนะฮะ นะครับนี่สาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะครับ ก็เอาตัวข้าวที่เรายำไว้ตรงนี้ ปั๊บ เพื่อเพิ่มโปรตีนนะฮะ ผมจะใส่ไส้กรอกลงไปด้วยไส้กรอกไก่ นี่เลยเพื่อนๆ ปั๊บ
อร่อย กินคู่กับซุปกิมจิ ได้กลิ่นบอก สุดยอดอร่อยมาก